ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้มา รีวิวนะครับ เป็นฝาสี่วาล์วนะครับ ของช่างกอหนึ่งหกแปดนะครับ เป็นฝาของพวกร้อยสิบสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ เราหรือจะเป็นฝาไอ้พวกร้อยยี่สิบห้าสองพันยี่สิบสามนะครับ ตัวกล่องก็ประมาณนี้นะครับ เค หนึ่ง เอ็ม นะครับ สีวาล์วนะครับ เป็นวาล์ว ยี่สิบแปดจุดห้า กับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ก็ตีไปเป็น เป็นยี่สิบห้า ไอ้ตีไปเป็นยี่สิบสอง สิบเก้า นะครับ ตัวกล่องก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาแกะดูด้านในเลยนะครับ ว่าด้านในเป็นยังไง ผมก็ได้เปิดมาแล้วนะครับ มาดูกัน ตัวฝา นี่นะครับฝา ก็ประมาณนี้ ก็จะเป็นตัวพอร์ต ซี เอ็น ซี นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ พอร์ต ซี เอ็น ซี นะครับ ทั้ง ไอ ดี ไอเสียนะครับ ผิวไอเสียก็จะเป็นผิวขัดลื่นนะครับ แล้วก็ มาดูฝั่งนี้ ผิว ไอ ดี ก็เป็นผิวประมาณนี้นะครับ เขาก็เรียกผิวผิวเวฟนะครับ นะครับฝา โดยรวม รีวิวนะครับ ก็ มีเลเซอร์ครับตรงนี้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กับ สิบแปดจุดห้า นะครับ เบ้าก็ประมาณนี้ครับ เริ่มต้นใส่ที่ลูก ห้าสาม นะครับ ผมก็เห็นช่างกอไล่นะครับ เป็นพวกลูก ห้าสาม นะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ลูก ห้าสาม นะครับ แต่ ช่างกอแนะนำก็ประมาณลูก ห้าหก ห้าเจ็ด ขึ้นไปนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ตรงรุ่นนะครับ พวก ร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ ร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นเครื่องบล็อกใหม่ครับ ด้านข้างก็ประมาณนี้ครับ ครับ โดยรวม แล้วก็ข้อดีก็คือตรงนี้นะครับ นี่ สามารถใส่กับฝาสี่วาล์วนะครับ พวกสี่วาล์วร้อยยี่สิบห้าได้เลยนะครับ ด้านหน้าก็ทรงประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ด้านข้างฝั่งนี้ ฝาชีต้าครับ นี่นะครับ โลโก้ชีต้านะครับ ของช่างกอนะครับ หนึ่งหกแปด เดี๋ยวเรามา ดูรู ไอ ดี นะครับว่าขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับนี่นะครับเวอร์เนียของเรา ก็มาวัดที่ รู ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบห้าครึ่งนะครับ ไอ ดี ยี่สิบห้าครึ่งครับ มาดูไอเสียนะครับ ไอเสียก็ เรามาวัดกันดู เสียประมาณนี้นะครับยี่สิบสามนะครับไอเสียยี่สิบสามครับไอเสียก็กลางๆนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ถ้าใครอยากเปิดเพิ่มก็เปิดได้นะครับ พวกที่ทำลูกห้าแปดห้าเก้ามีชักนะครับ แต่ถ้าพอร์ตเดิมก็เหมาะได้นะครับพวกห้าหกชักเดิมครับ ต่อฝาก็ประมาณนี้ครับ มาดูของในฝานะครับที่ให้มานะครับเบื้อง เดี๋ยวเราวางฝาไว้ ของที่ให้มานะครับ กล่องนะครับนี่หนึ่งถุงสองใหญ่นะครับ ก็จะมี ฝาปิดแคมนะครับตัวนี้ หนึ่งตัวมีซีลนะครับซีลยาง แล้วก็มี ฝาครอบวาล์วนะครับตัวนี้นะครับใส่สามารถไปซื้อพวกที่มันเป็นสีนะครับ ของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับมาใส่ได้ตรงรุ่นปกติ ต่อไปนะครับ นี่ครับ กระเดื่องนะครับเป็นกระเดื่อง อัลลอยนะครับ กระเดื่องอัลลอยเบานะครับ เห็นช่างก่อใช้ก็ไม่มีปัญหาครับแกก็เทสนานอยู่ครับกว่าจะขาย ก็มีให้ครบนะครับมีซีลกันวาล์วมีน็อตตั้งวาล์วครับในชุด ครบๆแล้วก็มี ดอกวาล์วนะครับตัวนี้ เป็นวาล์วชุบอย่างดีนะครับ ชุบลื่นนะครับ ผิวลื่นนะครับ ดอกวาล์วสี่ตัวครับ แล้วก็นี่ทีเด็ดนะครับ เป็นแคมนะครับไม่เหมือนทั่วไปนะครับดูสังเกตนะครับสั้นนะครับ แคมไม่สามารถใส่กับฝาสี่วาล์วหรือฝา ร้อยสิบเทอมได้นะครับต้องเป็นแคมเฉพาะนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ มีเลเซอร์นะครับของช่างกอนะครับหนึ่งหกแปดนะครับ ตัวนี้เป็นแคมเบอร์สองนะครับ ก็ใครที่สั่งล็อตแรกนะครับจะได้เป็นตัวนี้นะครับแคมเบอร์สองโลสองนะครับ เป็นแคมแต่งของช่างกอนะครับ แต่ว่าแคมที่ติดฝาเป็นแคมเบอร์ ติดฝาก็เป็นแคมแต่งนะครับของช่างกอนะครับ แต่ล็อตนี้แกผลิตไม่ทันนะครับ ก็เลยต้อง ให้เป็นแคมแต่งนะครับ เบอร์สองนะครับ เบอร์แรกก็เป็นองศาของแกนะครับ ที่แกสั่งโรงงานผลิต แต่โรงงานผลิตไม่ทันนะครับ ก็เลยโชคดีได้แคมแต่งเบอร์สองมาเลย นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นสปริงวาล์วครับ แกบอกว่าใช้ได้เลยนะครับ รองรับรอบได้ถึงหมื่นสองนะครับ สบายนะครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ พวกน็อตนะครับ น็อตปิดฝาครอบวาล์วนะครับ แล้วก็ แหวนรองสปริงนะครับ ในชุด แล้วก็มี ตัวนี้ครับ แกนกระเดื่องนะครับ เป็นกระเดื่องตันนะครับ งานดีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ เป็นพวกรีเทนเนอร์นะครับ แล้วก็เล็บวาล์วนะครับ ครบๆนะครับ ใครสนใจก็ลองทักไปที่เพจของช่างกอหนึ่งหกแปดได้นะครับ ใครที่อยากสนใจนะ ราคาก็ประมาณ สี่พัน ปลายๆนะครับ สี่พันแปดร้อย สี่พันเก้าร้อย นะครับ ในชุดก็ครบประมาณนี้ครับ ใส่พวก ร้อยสิบ ไอ สองพัน ยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสาม นะ เป็นเครื่องบล็อกใหม่นะครับ หรือถ้าใครจะอยากเอามาใส่ตัว ร้อยสิบ เก่านะครับ บล็อกเก่า เอส สี่ เอส ห้า ก็ได้นะครับ แปลงนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็แปลงที่ข้างโซ่นิดนึงนะครับ เชื่อมเต็ม เชื่อมเติมเนื้อก็ได้นะครับ หรือจะแปลงที่แข็งใส่เสื้อฟ้าก็ได้นะครับ อะไรก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ผมก็ได้มา สี่พัน กลางๆนะครับ เพราะว่ากดที่โค้ด ของแอป Shopee นะครับ ใครสนใจก็ลองไปทักถามเพจได้นะครับ หรือกดที่แอปส้มดูได้ครับ ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยครับ ขอบคุณครับ